สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง รับรองว่ามีเมนูดีๆมาให้ชมแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูสดชื่นมาฝากค่ะ เมนูน้ำบ๊วยเย็น เมนูนี้ต้นทุนไม่สูงมากนะคะ เหมาะกับการทำขายที่ร้าน แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยลูกค้าชอบมากด้วยค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีชงพร้อมกับเคล็ดลับการชงให้อร่อยนะคะ ไม่ยากเลย วิธีทำไม่ยาก วัตถุดิบนิดเดียว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ มีน้อยมากเลยแค่3อย่างเท่านั้น อย่างแรกบ๊วยดอง3ลูกค่ะ 2. น้ำเชื่อม 45 ml พี่เจใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปมิตรผลนะคะ 3. น้ำร้อน 180 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผลบ๊วยดอง1ลูกเลือกเม็ดที่โตและสวยหน่อยนะคะ ถ้าช่วงแรกเรายังขายได้ไม่มาก สามารถซื้อกระปุกเล็กมาใช้ก่อนได้ค่ะ ผ่าครึ่งแกะเม็ดออก แกะแบบสวยๆนะคะ แยกเก็บไว้เพื่อตกแต่งภายหลังค่ะ เราจะเก็บเอาไว้เพื่อท็อปด้านบนของแก้วทีหลัง แล้วเราก็เริ่มทำเลยค่ะ ตักเม็ดบ๊วยมา2เม็ดค่ะ เราจะแกะเม็ดทิ้งแล้วก็บี้เนื้อบ๊วยแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่ชอบน้ำบ๊วยจะชอบกินเนื้อบ๊วยด้วย ไม่ต้องตักน้ำบ๊วยใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เค็มค่ะ เราก็จะยีเนื้อบ๊วยให้แยกออกจากกันเป็นชิ้นๆ ไม่ต้องละเอียดมาก สูตรนี้ต้นทุนต่ำและกำไรดีมากค่ะ กินแล้วสดชื่นดีด้วยลูกค้าชอบมากเลย เติมน้ำเชื่อมลงไป 45 ml ค่ะ พี่เจใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปเพราะว่ามันละลายง่ายชงเร็วและไม่ยุ่งยากค่ะ ถ้าถามว่าใช้น้ำตาลทรายบวกน้ำร้อนได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่ามันช้าและนาน เทลงไปบนเนื้อบ๊วยเลยค่ะ เคล็ดลับคือคนให้เข้ากันนะคะ รสชาติจะมีเปรี้ยวเค็มหวานผสมกันดีค่ะ เติมน้ำร้อนลงไป 180 ml คนให้เข้ากันเลยจ้า ส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจเอาวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยจ้า แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์ค่ะ เรานำน้ำบ๊วยที่เราผสมได้นะคะ เทลงไปเลย ส่วนของเนื้อบ๊วยจะอยู่ด้านบนของแก้วจะทำให้ดูน่ากินนะคะ เมนูนี้ให้เราใช้หลอดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่หน่อยนะคะ อย่างเช่นหลอดชาไข่มุก เพราะว่าจะทำให้ดูดเนื้อบ๊วยขึ้นมากินได้ง่าย ลูกค้าจะชอบค่ะ เสร็จแล้วนำเนื้อบ๊วย1ลูกที่เราแบ่งเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ตกแต่งด้านบนสุดของแก้วค่ะ จะดูสวยน่ารักน่ากินมากขึ้น เสร็จแล้วปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นักเรียนคนไหนสนใจคอร์สสอนเปิดร้านชากาแฟง่ายๆออนไลน์ 199 หรือสั่งซื้อหนังสือรวมสูตร 100 สูตร ติดต่อได้ที่ LINE @imem ค่ะ ขอบคุณค่ะ